ทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากับคลิปที่ว่า ช่วง Christmas เนี้ยเราจะได้มีโอกาสได้ไปเดทกับใครสักคนไหม ดูได้ทั้งหมดเลยนะ จะดูเพื่อการมโนก็ได้ คนที่แอบรักแอบชอบอยู่ มีคนแบบมีเป้าหมายอยู่ก็ได้ คนที่แบบความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้ หรือคนที่โสดซิงๆไม่ได้มีคนคุยก็อยากจะรู้นะว่ามันอาจจะเข้ามาแบบว่าเดินไปเนี่ย วันนี้อาจจะได้เจอก็ได้ใครคนนั้นใครจะไปรู้ล่ะ เรื่องของความรักมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพรหมลิขิตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะวันหนึ่งอาจจะมาเจอเราก็ได้ ตื่นเช้ามาแบบว่าเดินงงๆอยู่หน้าปากซอยเราอาจจะได้เจอเขาก็ได้ใครจะไปรู้ ก็ทุกคลิปจะมีเวลาบอกนะคะ ว่าแต่ละกองไพ่ดูเริ่มดูที่เวลาที่เท่าไหร่นะคะ กดเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ อันนี้เป็นกองที่1นะคะ กองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลย1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าเอาละค่ะมาถึงคนกองที่1เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทำไมคนกองที่1เรารู้สึกว่ามีความคิดที่มีกำแพงในเรื่องของความรักเหมือนมองเหตุและผลมากเกินไป ฉะนั้นเราอาจจะต้องมองด้านบวกในเรื่องของความรักให้มากกว่านี้นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้อะที่แบบว่าจะมีเดทกับเขาหรือจะได้ไปกินข้าวกับเขาจะได้ไปทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับเขาในช่วง Christmas นี้คงมันคงยากเพราะว่าเวลาเหลือไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่จริงๆก็ไม่อยากให้เขาไปกับคนอื่นด้วยนะคะถ้าเกิดบางคนที่มีเป้าหมายอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะไปได้ไปกับเขาก็คงยาก แต่ก็ไม่ได้อยากให้เขาไปกับคนอื่นด้วยนะ <laughs> แล้วก็บางส่วนก็คือแบบว่าถ้าไปก็ต้องเสียเงินนะไม่อยากจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบนี้ด้วยนะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ มาดูความรู้สึกความคิดเราก่อนลึกๆเลยเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย เราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเดทไหมใน Christmas นี้เนี่ย ไม่ต้องปีหน้านะ เอาปีนี้เนี่ยแหละ เป็นคนรีบเนาะขอ5 ใบ เป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ7 เหรียญจริงๆในใจลึกๆก็มีการคาดหวังบางอย่างอยู่นะว่าอาจจะมีโมเมนต์บางอย่างที่อาจจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือได้พบใครบางคนก็ได้ อาจจะไม่เชิงเดทก็ได้อารมณ์ประมาณเนี้ย เอามาดูซิ ว่าคุณคิดว่าคุณจะได้ไปไหม10 ไม้บางคนคิดว่าเฮ้ยงานเยอะเคลียร์งานได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอาจจะลาไม่ได้อะไรช่วงนั้นอ่ะ ภาระเยอะหน้าที่เยอะ7 ถ้วยแต่ก็มีแวบๆที่จะคิดอยู่นะนึกอยู่นะเอ๊ะถ้าไปแบบว่าคาเฟ่น่ารักน่ารักหรือไปกินข้าวในช่วงตอนเย็นช่วงกลางวันแบบว่า แวบๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าร้านนี้น่าไปร้านนั้นก็สวยร้านนี้ก็แต่งสวยอารมณ์ประมาณนี้ได้นะ เด็กไม้จริงๆในใจลึกๆก็อยากจะไปนะแล้วมีความคิดว่า ก็ช่วงนี้โมเมนต์มันดีเนาะบรรยากาศมันดี feel มันดีก็น่าจะมีโอกาสแหละ3 ดาบแต่จะไปกับใคร มีเขาเรียกว่าอะไรมีบางอย่างมาเบรกนะด้วยความที่เป็นสามดาบจะได้ไปกับเขาคนนั้นไหมหรือถ้าเกิดคนโสดจริงๆฉันจะได้ไปกับใครอะไปกับแฟนเก่าก็แบบว่าไม่อยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเป้าหมายอยู่ก็รู้สึกว่ากลัวจะไม่ได้ไปกับเขากลัวจะไปชวนเขาแล้วเขาจะปฏิเสธนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มีโมเมนต์ดีๆนะคะว่าเรารู้สึกว่าเราก็น่าจะได้ไปอย่างน้อยคาเฟ่ได้ไปถ่ายรูปได้ไปดูไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่แม้ว่าจะมีอารมณ์ของการปฏิเสธบ้างเรามองว่าการปฏิเสธก็มีแค่ใบนึงใบนี้ก็คือก้ำกึ่งเรื่องงานเยอะเนาะหรือวางแผนชีวิตเยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ แต่คนกองนี้เรารู้สึกว่าแม้ว่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยคำทำนายนี้ไม่รู้ว่ามันจะจริงไม่จริงแต่อย่างน้อยขอให้ได้ไปขอให้ได้ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เอามาดูซิว่าในช่วง Christmas นี้คนกองที่หนึ่งเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ไปเดทไหม ได้ไปเดินเที่ยวดูแสงฟงแสงไฟดูการตัดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศ Christmas ไหมคาเฟ่ก็ยังดีขอ5ใบค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่ง7ดาบเหมือนกำลังคิดแล้วก็พิจารณาอยู่นะ8ไม้ มีแววอยู่นะใบแรกก็ดูสวยนะ2เหรียญ บางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายไปชวนเขาหรือเปล่าคะสำหรับคนที่มีเป้าหมายอยู่แล้วหรืออยู่ในสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนบางคนมีแฟนอยู่แล้วก็ได้กำลังคิดอยู่หรือเราจะเป็นฝ่ายชวนดีผู้ชายมันซื่อบื้ออะ บางทีมันก็ไม่รู้หรอกว่าช่วงไหนควรเดทไม่ควรเดทอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะเป็นคนฝ่ายเป็นเสนอแล้วก็วางแผนทุกอย่างเองดีหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังคิดอยู่นะ9ถ้วยก็ออกมาดูดีนะคะ6ไม้แล้วก็ Emperor ฉันมองว่าแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนฉันมองว่าเธอมีเกณฑ์ได้ไปเดทนะ แต่หนึ่งเราอาจจะเป็นต้องเป็นฝ่ายเกริ่นเป็นฝ่ายพูดเป็นฝ่ายวางแผนก่อนในที่นี้ถ้าเป็นคนโสดเรารู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปเจอในหมู่คนเยอะๆเข้าไปในแอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยพูดคุยเพื่อจะให้เราอ่ะได้เจอคนที่เขาพร้อมที่จะไปเดทกับเราแต่ว่ามีโอกาสได้ไปเดทอยู่แล้วนะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะต้องพูดหน่อยบอกหน่อยเพราะว่าอีตาคนนั้นมันอาจจะแบบว่าซื่อบื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่ามีโมเมนต์ที่จะได้ไปเดทแล้วก็เป็นเดทที่ค่อนข้างที่จะประทับใจอยู่นะแม้ว่าช่วงแรกจะดูหวั่นๆไปบ้าง ถ้าสถานะแอบรักแอบชอบเราก็อาจจะต้องเป็นคนเปิดประเด็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วจบมาสวยอยู่นะคะมีโอกาสได้ไปเดทนะเธอแล้วก็บรรยากาศดีด้วยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแล้วก็เรารู้สึกว่าออกแนวสบายชิลๆอาจจะนั่งฟังเพลงดูแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะจ๊ะ แล้วจะมีโมเมนต์ฟินๆไหมล่ะคืนนั้นอะขอ5ใบ เป็นการดูแบบไม่ซีเรียสนะคะ <laughs> แล้วคืนนั้นที่ไปเดทจะมีโมเมนต์ฟินๆไหม คนกองนี้ก็ดูน่าอิจฉาอยู่นะได้ไปอยู่นะ และบางคนอาจจะพุ่งเป้าไปที่ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ <laughs> หรือคนที่มีอายุแตกต่างจากเราได้นะจ๊ะ มี moment ฟินๆไหม Queen ไม้6ไม้ไม่แย่ไม่แย่ ผู้ชายก็สร้างบรรยากาศดีอยู่เธอ แม้ว่าเธออาจจะดูแบบจุกจิกจู้จี้ เล็กๆน้อยๆเหมือนแบบว่าแบบเราก็อยากให้มัน perfect ในหลายๆด้านอะแต่เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันจะค่อยๆผ่อนคลายเนื่องจากฝ่ายชายหรืออีกฝ่ายหนึ่งของเราเนี่ยจะเป็นคนอารมณ์อร่วยแล้วก็เป็นคนชิลๆเนาะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้เกรงในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะ smooth ไปได้ดีนะคะเนี่ยแม้ว่าเราจะติดคิดเยอะคิดมากก็อย่างที่บอกเนาะเราติดความจู้จี้จุกจิกอะคนกองเนี้ยเล็กๆน้อยๆเหมือนเราก็อยากให้มันเป็นเดทในฝันอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันจะออกมาดีนะคะมี moment ฟินๆนะคะเพราะไพ่ใบสุดท้ายเขาไม่ได้มามือเปล่านะคะเรารู้สึกว่าเขาจะมีดอกไม้หรือมีของขวัญมี moment ฟินๆโรแมนติกโรแมนติกเกิดขึ้นกับเราอยู่นะมันก็จะเป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นอยู่ก็มี moment ดีๆอยู่ในเรื่องของการได้เดทในวันนั้นนะคะหรือในช่วงนั้นนะบางทีอาจจะไม่ใช่แบบว่าวันที่25วันที่24โดยตรงก็อาจจะเป็นในช่วงเราๆนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาดูดีนะคนกองที่1ยังไงก็ขอให้ happy มีความสุขนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนขอให้ได้เจอรักที่ดี มี moment ที่ดีๆถ้าใช่ก็ขอให้ได้ชัดเจนกันในเร็ววันนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า ถึงคนที่เลือกกองที่2นะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ คนกองนี้ก็มีความคิด moment ดีๆอยู่เหมือนกันนะเราก็อาจจะได้ไปเดทอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะเอามาดูความรู้สึกของคุณกันดีกว่าว่าคุณคิดว่าในช่วง Christmas เนี่ยคุณจะได้ไปเดทกับเขาไหมไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสดแอบรักแอบชอบสถานะไม่ชัดเจนหรือว่ามีแฟนก็ตามนะจ๊ะ มาดูซิความคิดของคุณ ขอ5ใบ มันไม่ใช่เป็นการกินข้าวธรรมดานึกออกปะ มันต้องมี moment โรแมนติกสิ feel ไม่ถึงกับ18บวกหรอกแต่ต้องมี moment แบบว่า feel โรแมนติกโรแมนติกดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย mood ดีหน่อยเรารู้สึกว่าด้วยความที่เป็นสตริงนะคนกองนี้เหมือนอยากจะให้เป็นนะในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าดูแล้วก็รู้สึกว่ามีพลังงานด้านบวกเยอะอยู่นะคะ4เหรียญกำกำกึ่งๆนะ Hangman Magician 7ดาบแล้วก็ Knight เหรียญ ถ้าถามจากตัวคุณเองนะคุณก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากเนาะถ้าเกิดเขาให้อีกฝ่ายนึงเป็นฝ่ายชวนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดเป็นคนโสดนะคุณก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปได้ยากที่จะได้ไปเดทอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาชักชวนคุณก็ได้คนที่คุณไม่คาดคิดคนที่คุณไม่คาดฝันคนที่คุณไม่นึกถึงอะไรเงี้ยคนที่อยู่ๆก็อาจจะชวนเราไปกินข้าวไปดูแสงไฟไปดูแสงสีอะไรเงี้ยดูพงดูพลุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า อีตาคนนั้นมันก็ดูซื่อบื้อเนาะมันจะรู้ไหมว่าบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยควรที่จะไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็มีความคิดว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะคิดได้ก็ได้เนาะอาจจะมีอะไรผ่านหน้า TikTok เขาหน้าเฟซเขาหน้าสื่อออนไลน์เขาแล้วทำให้เขาอ่ะชวนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันออกแนวก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคะ แม้ว่าจะดูเป็นไปได้ยากแต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะนี่เป็นความคิดของคุณนะเอามาดูซิแล้วคุณจะได้ไปเดทไหมล่ะในช่วงChristmasนี้ สำหรับคนกองที่2ขอ5ใบชัดๆลุ้นกันนะคะอย่าแพ้คนกองที่1นะจ๊ะ คนกองที่2เป็นควีนไม้คุณก็อยากเนาะ อยากเจอเรื่องราวดีๆนะมีโมเมนต์ดีๆแล้วก็อยากฟังคำทำนายดีๆก็ได้เช่นกันนะคะ ไนท์ดาบ มีบางอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ6ดาบมาทำไม Hermit แต่ Hermit อันเนี้ยไม่ได้เดินนะวิ่งนะ King ดาบมาแล้วก็5ไม้มา1คนที่มีแฟนอยู่แล้วว่าจริงๆมันมี moment ที่ เกือบจะได้ไปนะแต่ให้ระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันและอาจจะชวดในตอนหลังได้นะคะจริงๆมันมี moment ที่เกือบจะได้ไปนะแล้วก็เรารู้สึกว่าด้วยความที่เป็น5ไม้หนึ่งอาจจะทะเลาะอาจจะเถียงกันถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเถียงกันว่าจะไปร้านไหนดีจะไปโซนไหนดีจะไปตอนเวลาไหนดีจะดูไฟด้วยไหมจะไปถ่ายรูปตรงนั้นไหมจะไปคาเฟ่นั้นหรือเปล่าคนเยอะไหมต้องจองไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะมี moment อย่างนั้นได้สำหรับคนโสดเรามองว่าคิดว่าจะไม่มีเรามองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีนะแต่ตัวเราเนี่ยแหละจะเปิดโอกาสให้เขาคนนั้นเข้ามาชวนเราไปเดทไหมเหมือนเราอาจจะคิดพิจารณาหน่อยบางทีบางคนเราอาจจะไม่ได้รู้จักเนาะอยู่ๆเอ๊ะจะไปกับเขามันจะดีหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วก็สถานที่ไปมันจะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะด้วยความที่เป็นผ้าไม้อ่ะมันมีแรงขัดขืนกันอยู่แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้ด้วยนะไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนในช่วงนี้ระวังอารมณ์มันอาจจะทำให้เราไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราอยากให้เป็นนะคะขอขยาย5ไม้หน่อยสิ The Moon Chariot แล้วก็ Queen ไม้เรารู้สึกว่าไอ้5ไม้เนี่ยอาจจะเป็นความกลัวของเราเนาะแต่จริงๆแล้วมันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะเปอร์เซ็นต์ที่จะมีคนชวนได้ไปอ่ะเยอะอยู่ แต่อาจจะมีการเถียงกันในสถานที่ไปก็ได้มีเรื่องราวบางอย่างให้เกิดขึ้นให้มันลุ้นระทึกแล้วก็เกิดได้ไปเดทเนี่ยจะมี moment โรแมนติกมี moment ฟินๆกับเขาไหมคะขอ5ใบ แล้วก็ให้ระวังบางทีนัดกันแล้วว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดคือไม่ว่างเกิดขึ้นก็ได้นะ ขึ้นไพ่พระบางคนนี่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะว่าขอให้ดวงความรักเปิดค่ะในช่วงนี้ 2 ไม้3 เหรียญจริงๆมันบรรยากาศก็ดูดีนะแต่เราอะให้ระวังความคาดหวัง หรือการผิดหวังจากความรักก่อนก่อนมันยังคอยหลอกหลอนหัวใจอยู่นะคะแม้ว่าเรายังมีความหวังนะแต่ว่าเรารู้สึกแผลเก่าอาจจะทำให้เราเป็นตัวกระตุ้นให้เรานึกถึงแต่ด้านลบหรือมีพลังงานด้านลบในเรื่องของความรักมาด้วยนะเนี่ยมีความคิดมากอยู่แต่จริงๆแล้วถ้าคุณได้ไปเดทอะ คุณจะเป็นดุจดั่งราชนิกูลที่เขาจะปฏิบัติกับคุณเลยนะคะเหมือนเจ้าหญิง เหมือน คุณหญิงเหมือนนายแม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะปฏิบัติต่อคุณอะ อย่างดีที่สุด อย่างเลิศที่สุดนะแต่ตัวเราอาจจะแบบว่าเกรงเกินไปเครียดเกินไปวิตกกังวลมากเกินไปแต่จริงๆแล้วมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ เคมีบางอย่างมันลื่นไหลอยู่นะการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ด้วยดีนะแต่เราค่อนข้างที่จะซีเรียสไปนิดนึงนะคะแต่จริงๆโดยรวมแล้วก็ดีนะอาหารการกินหรือที่นงที่นั่งก็คือสบายนะคะไม่ต้องแบบว่าเกรงแบบเอ๊ะเก้าอี้มันจะหักไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กไปนั่งไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็เป็นผู้หญิงแบบว่าอุดมสมบูรณ์กันนิดนึง <laughs> ยังไงโดยรวมเรามองว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดอะไรปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ง่ายนะสำหรับคนกองที่2บางทีก็เปลี่ยนแปลงคิดว่าไม่ได้ไปก็ได้ไปบางทีได้ไปแล้วอาจจะไม่โอเคกับร้านที่ไปอะไรหรือว่ามีเหตุบังเอิญที่แบบเขาติดธุระขึ้นมากระทันหันต้องไปวันอื่นก็ได้เช่นกันนะจ๊ะยังไงให้ระวังไว้หน่อยแล้วกันคนกองที่2วันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า กองที่3กองสุดท้ายนะคะตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะจ๊ะ คนกองที่3บางคนอาจจะผ่านเรื่องราวอกหักหรือเสียใจเกี่ยวกับความรักมาเนาะในช่วงนี้แต่ก็ ยังอยากที่จะเจอรักที่ดีรักที่มีความมั่นคงนะคะ บางคนก็อกหักบางคนก็มีเรื่องบางอย่างมากระทบจิตใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักเนาะ เอามาดูซิเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสมาดูว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะเป็นโสดแท้โสดเทียมแอบรักแอบชอบสถานะไม่ชัดเจนหรือมีแฟนมาดูว่าคุณคิดว่าคุณจะได้ไปเดทไหมในช่วงคริสต์มาสนี้ มันไม่ใช่แบบว่าการไปกินข้าวด้วยกันปกติเหมือนทุกวันนะการไปเดทอะไม่ต้องมีโมเมนต์18บวกหรอกแต่ต้องมีโมเมนต์โรแมนติกกันนึกออกปะ เขา5 ใบ เพราะว่าบางคู่ที่เป็นแฟนกันแล้วว่ามันขาดโมเมนต์โรแมนติกมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันน่ะเหมือนไปกินข้าวด้วยกันอย่างนั้นน่ะเราไม่เรียกว่าเดทนะจ๊ะ คนกองนี้คิดว่ายังไงต้องได้อะผลคำทำนายอะยังไงก็ต้องดีแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าอาจจะมีการแบบว่าข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะไม่ใช่อยู่ในเมืองไทยด้วยซ้ำหรือไม่ได้อยู่แค่ในจังหวัดที่เราอยู่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอาจจะไปที่อื่นอะไรเงี้ย5 ดาบมีการแบบว่าวางแผนบางอย่างอยู่นะไม่ยอมนะ Knight เหรียญ5เหรียญ The Death แล้วก็6ไม้ บางคนอาจจะมีความซีเรียสในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกิดขึ้นได้นะคะ หรือเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันคงเป็นไปได้ยาก ถ้ามันจะเป็นไปได้ มันคงได้ไปเดทกันก่อนหน้านั้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันคงมี moment ฟินๆก่อนหน้านั้นแล้วไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณรู้สึกว่า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะแล้วคุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีส่วนหนึ่งไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ามันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีที่เราอาจจะมีโอกาสได้ไปเดทอะแม้ว่าส่วนใหญ่จะคิดไปในด้านลบนะว่าหนึ่งบางคนติดขัดเรื่องการเงินบางคนติดขัดเรื่องความสัมพันธ์บางคนก็ติดขัดแบบว่าไม่มีคนเข้ามาคุยเลยหนูจะได้ไปเดทเหรอแต่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เนื่องจาก The Death ขึ้นนึกออกปะมันอาจจะมีการจบบางอย่างเพื่อเริ่มสถานะใหม่แล้วมันเป็นการเริ่มที่ดีคุณรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ววันนั้นก็อาจจะได้ไปเดทก็ได้โดยที่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครอาจจะเป็นคนที่อยู่ๆก็โผล่มาก็ได้สำหรับคนโสดนะบางทีบางคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแอบชอบเขาไอคนที่เราเลงเป้าหมายที่เราเลงมันอาจจะไม่ใช่คนที่ชวนเราไปเดทก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะมันอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ มาดูซิแล้วในช่วงนั้นน่ะช่วงคริสต์มาสเนี่ยคนกองที่3จะได้ไปเดทกับเขาไหมคะขอ5ใบ บางทีอาจจะรู้สึกว่าฉันไปเดทกับตัวฉันเองก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> ไปเอาบรรยากาศนะดูแสงสีอะไรอย่างเงี้ย กินเค้กกินขนม คุณกองนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมนะคะ เหมือนบางคนเตรียมชุดไว้แล้วอ่ะเตรียมเทรนด์การแต่งหน้าทำผมไว้เรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำหรือสถานที่บางอย่างที่คุณอยากจะไปกินอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปดูด้วยซ้ำแล้วเนี่ย ควีนดาบThe Sun คุณรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเฮ้ยมันต้องได้อ่ะแต่แล้วมันอยู่ที่เราตัดสินใจด้วยนะว่าเราจะไปไม่ไป10เหรียญอุ้ยไพ่สวยมากเธอบอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้ไปเดทแน่หนึ่งอาจจะได้ไปกับครอบครัวกับคนใกล้ชิดได้อย่างน้อยก็ถือว่าได้ไปสังสรรค์เนาะเฮฮาปาจิงโกะถูกปะ เรารู้สึกว่าเป็นการเฮฮาที่มีความสุขนะสนุกสนานนะรื่นเริงนะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเราเนี่ยตัวหลักนะว่าจะตัดสินใจไปหรือไม่ไปนะคะแล้วก็อีกกรณีนึงเรารู้สึกว่าสถานที่ได้ไปอ่ะเป็นสถานที่หนึ่ง มันเป็นคาเฟ่หรือเป็นร้านอาหารที่ตกแต่งอย่างดีอ่ะ เข้าเทศกาลนะมีการเนี่ยมีพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยพวงเถาวัลย์ไม่ใช่พวงมาลัยเฉยเลยพวงเถาวัลย์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบว่าเป็นต้นสนสารหรือว่ามีนู่นนี่ห้อยอะไรอย่างเงี้ยคาเฟ่ค่อนข้างที่จะสวยหรือบางคนอาจจะแบบเหมือนติดอยู่เข้าไปในสวนอารมณ์ประมาณเนี้ยและเป็นความรื่นเริงที่ happy กับชีวิตนะคะ เนี่ยหรือไม่บางทีเราก็ตัดสินใจไปเดทกับตัวเองแล้วทำให้เราอ่ะได้ไปเจอใครบางคนที่นั่นก็ได้ มันออกแนว moment ที่ดีนะถ้าถามว่ามีโอกาสได้ไปเดทไม่มีโอกาสได้ไปเดทนะคะถ้าเกิดบางคนเป็นครอบครัวแล้ว อาจจะมี moment แบบไม่ได้ไปแค่2คนแต่ก็ไปกันหลายคนแต่ถามว่าบรรยากาศรื่นเริงดีไหมบรรยากาศรื่นเริงดีนะคะเราค่อนข้างที่จะ happy อยู่นะแม้ว่าช่วงแรกอาจจะขุ่นมัวไปเล็กน้อยแต่พอบรรยากาศมัน ตรีมมันค่อนข้างที่จะดีเนาะ mood มันดีเราก็เลยดีตาม mood ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างว่าเนาะมีแฟนมีครอบครัวแล้วก็อาจจะแบบว่าหาเวลาสวีทกันสองคนได้ยาก เอามาดูซิแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงอีกอะออกมาดีไหม มี feel โรแมนติกโรแมนติกเยอะไหมขอ5 ใบ มันเลิศกันทั้ง3กองนะคะ แค่กองที่2อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะเป็นได้ทั้งไม่ได้นะจ๊ะ คนกองนี้ขึ้น1เหรียญเหมือนอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันแล้ว แล้วก็บางคนเหมือนกำลังนึกว่าไม่ได้ไปเดทไม่เป็นไรค่ะมีเงินโอนเข้าบัญชีก็ถือว่าดีแล้วนะคะเธอไม่ว่างเธอติดงานไม่เป็นไรค่ะโอนเงินเข้าได้ค่ะฉันชอบจังเลยประโยคที่บอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักเช่นบอกว่าโอนเงินให้แล้วนะ <laughs> บางคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ7ถ้วยมันอาจจะเหมือนฝันเหมือนจินตนาการหรือร้านนี้แบบว่ามันดูสวยมันดูแบบว่าเหมือนในเทพนิยายก็ได้เธอ แต่คนกองนี้ชอบคิดนะ คิดแล้วมีความสุขส่วนหนึ่งแล้วก็คิดให้ตัวเองมีความทุกข์ด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยมีความกลัว แต่ใดๆแล้วความสุขกำลังอยู่ ถามว่ามันมีโมเมนต์มีความสุขไหมมีแต่คนกองนี้ชอบคิดให้ตัวเองมีความทุกข์อะชอบรู้สึกว่าวันนี้เรามีความสุขแล้วพรุ่งนี้เราอาจจะมีความทุกข์ก็ได้บางคนเป็นนะมีความสุขมากๆแล้วจะกลัวว่าตัวเองจะทุกข์หลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบว่าอารมณ์มัน drop แล้วก็เรารู้สึกว่าความคาดหวังคนกองนี้ค่อนข้างเยอะ เหมือนพอได้มีความสุขตรงจุดนึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังขาดอะอยากได้เยอะกว่านี้อีกอะ หรือบางคนอะอยากมีลูกแต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีก็ได้นะสำหรับบางคนนะอยากให้มันดูสมบูรณ์มากกว่านี้ในเรื่องของความรักแต่มันก็สมบูรณ์นะแต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นเต็มร้อยในแบบที่เราอยากให้เป็นเราก็เลยยังมีความเครียดความกังวลใจความคิดเยอะความคิดมากแล้วการแบกรับความรู้สึกต่างๆการคาดหวังของตัวเองเนี่ยแหละค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคนะคะคนกองนี้ขอขยาย10ไม้หน่อย ไม่รู้ว่าเครียดอะไรนักหนา4ไม้ Wheel of Fortune แล้วก็ Justice อ๋อเรารู้สึกว่าบรรยากาศมันจะดีหรือมันจะไม่ดีมาจากพลังงานบวกจิตใต้สำนึกนะไม่ใช่ติดที่เรานึกอยู่ในใจคือมันอยู่ในจิตใต้สำนึกในเรื่องเกี่ยวกับความรักว่าเราเชื่อในเรื่องของความรักขนาดไหนเราเปิดใจให้เรื่องกับความรักขนาดไหนเราเปิดใจให้เขาคนนั้นขนาดไหนมันเหมือนมีโอกาสดีๆมันจะมีโมเมนต์ดีๆเข้ามาแล้วบางทีคนกองนี้อาจจะมีทัศนคติหรือตรรกะบางอย่างตอนนั้นมันดูแบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอะให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะคะมันอยู่ที่ การพูดคุยกันลื่นไหลของบทสนทนาแล้วก็บรรยากาศโดยรอบเหมือนกันนะเรารู้สึกว่ามาจากตัวเราเนี่ยส่วนหนึ่งฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากอย่าไปแบบว่าเกรงจนเกินไปในเรื่องของการไปเดทนะคะปล่อยตัวตามสบายๆนะบรรยากาศมันจะได้ดีๆนะคะแต่จริงๆมันก็มีโมเมนต์ดีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละดูเกรงดูเครียดดูแบบว่า ภาวะพะวงยังไงก็ไม่รู้นะคะหรือว่าเราเป็นคนฝ่ายมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เขาเป็นกิ๊กค่ะเลยมันเหมือนจะ happy แต่ก็ happy ไม่สุดเพราะกลัวเจอใครมาเจออะไรอย่างเงี้ยกลัวมีรูปลงโซเชียลแล้วเดี๋ยวโดนมัดหลักฐานอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะอันนี้มาดามล้อเล่นนะยังไงวันนี้ก็ มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า